สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ผักสวนครัวปลูกไว้กินเองค่ะ แล้วนี่ก็คือผักโขมจีนทั้งสองสายพันธุ์ค่ะ ทั้งสองสายพันธุ์นี้ก็จะมีรสชาติที่คล้ายๆกันค่ะ ต้นแรกก็คือผักโขมจีนเรดลีฟค่ะ ลักษณะพื้นใบก็จะเป็นพื้นใบสีแดงอมม่วงค่ะ ขอบใบสีเขียวค่ะ ตอนนี้ก็เป็นต้นแม่พันธุ์ที่พร้อมจะนำเมล็ดนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ ส่วนขวามือค่ะก็จะเป็นผักโขมจีน ที่ชาวสวนนิยมปลูกค่ะ ปลูกเพื่อค้าขายในตลาด ปลูกเพื่อส่งขายในภัตตาคารค่ะ ผักโขมจีนก็จะเป็นผักที่นิยมรับประทานกันค่ะ ก็จะนำมาทำอาหารได้หลากหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะนำมาแกงจืดใส่หมูสับ นำมาผัดไข่ค่ะ ทำได้หลายชนิดมากๆเลยค่ะ ระยะเวลาในการปลูกของผักโขมจีน จนถึงการเก็บเกี่ยวค่ะ ก็จะใช้ระยะเวลาแค่ 20 ถึง 25 วันเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะนิยมนำต้นอ่อนนำมารับประทานค่ะ เพราะจะมีรสชาติที่ดีมากๆเลยค่ะ ผักโขมจีนก็จะไม่ได้ขมเหมือนชื่อผักโขมนะคะ เมื่อเรานำมาแกงจืดเขาก็จะมีรสชาติที่หวานอร่อยค่ะ ผักโขมเรดลีฟต้นแม่พันธุ์ค่ะ มีดอกพร้อมที่จะนำเมล็ดนำไปขยายพันธุ์ปลูกได้แล้วค่ะ สำหรับการรับประทานผักโขมก็ไม่นิยมรับประทานดิบค่ะ ส่วนมากก็จะนำมาปรุงให้สุกก่อนรับประทานค่ะ ประโยชน์ของผักโขมก็จะอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆและสรรพคุณมากมายเลยค่ะ ส่วนรากก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นยาได้ค่ะ การรับประทานผักโขมก็จะช่วยในเรื่องขจัดสารพิษในร่างกายค่ะ ช่วยชะลอความแก่ ผักโขมก็ยังมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา บำรุงกระดูก แล้วก็ยังมีวิตามินซีที่สูงค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายค่ะ ช่วยให้ปลอดภัยจากโรคค่ะ ช่วยเสริมสร้างแคลเซียม เพิ่มคอลลาเจนนะคะ ทำให้ผิวพรรณยืดหยุ่นค่ะ ทำให้ไม่เกิดฝ้าค่ะ ผักโขมก็ยังมีธาตุอาหารหลักสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วยบำรุงเลือดด้วยค่ะ ข้อควรระวังในการรับประทานผักโขมค่ะ เราไม่ควรที่จะนำมาทานเป็นผักสดๆนะคะ เพราะผักโขมก็จะมีธาตุออกซาลิกที่สูงค่ะ จะทำให้เกิดการระคายเคืองของลำไส้ และยังเป็นตัวการขัดขวางการดูดซึมของธาตุแคลเซียมและธาตุเหล็ก อันเป็นสาเหตุในการเกิดโรคนิ่วในไตอีกด้วยค่ะ รู้อย่างนี้แล้ว ก่อนที่เราจะรับประทานผักโขมทุกครั้ง เราก็ควรที่จะนำมาปรุงให้สุก เพียงแค่นี้เองก็จะทำให้ไม่เกิดโทษแก่ร่างกายของเราเลยค่ะ นอกจากประโยชน์ของการรับประทานผักโขมแล้ว เราก็มาดูประโยชน์ของรากผักโขมกันบ้างค่ะ รากผักโขมนำมาต้มเป็นน้ำดื่ม ก็จะช่วยบำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงกระดูกและฟัน ช่วยดับพิษร้อนแก้ไข้ ขับปัสสาวะค่ะ แล้วนี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆของผักโขมที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ผักโขมก็สามารถที่จะปลูกได้ทุกฤดูกาลค่ะ ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวจะฝน ผักโขมก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับประโยชน์ดีๆที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ